ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลายอาตมาจะพูดกับท่านทั้งหลายโดยหัวข้อว่าการมีชีวิต <c oughs> ด้วยจิตว่างการมีชีวิตไปจิตว่างนี่คืออะไรคือสิ่งที่ท่านยังไม่รู้จะพูดใส่หน้ากรอกหู ลงไปเลยว่าคือสิ่งที่ท่านยังไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตด้ยจิตว่างอย่างไรไม่รู้ว่าจิตว่างคืออะไรการมีชีวิตด้วยจิตว่างก็คือจิตที่รู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ไม่ไปเป็นทาสของสิ่งใดๆไม่ไม่ไปติดผูกพันอยู่กับสิ่งใดๆเป็นจิตว่างเป็นจิตอิสระจากสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกอย่างนี้กาจิตว่างจิตฉลาดจิตคิดนึกได้รวดเร็วสำหรับจะว่างไม่เป็นจิตโง่งุ่มง่ามเข้าไปหลงหลายยึดถือในสิ่งใด ก่อนแต่จะทำกำลังทำทำเสร็จแล้วจิตโง่มันก็ยึดถือตลอดเวลามันก็แบกภูเขาอยู่ตลอดเวลามันเป็นจิตวุน่นเป็นจิตที่ติดอยู่กับสิ่งนั้นนั่นมันไม่ว่างถ้ามีสติปัญญารู้เพียงพอในเรื่องของธรรมชาติ เรื่องกฎของธรรมชาติเรื่องหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเรื่องผลจากหน้าที่เป็นต้นแล้วก็รู้ว่าไอ้ธรรมชาติทั้งหลายมันเป็นอย่างนั้นเองจะไปหมายมั่นตามความต้องการของเราไม่ได้นันเราก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ต้องหมายมั่นคือด้วยจิตที่เป็นอิสระ มีจิตเป็นอิสระจากทุกสิ่งนี่เรียกว่าจิตว่างว่างจากอะไรว่างจากกิเลสท,ที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นแต่เ,เต็มไปอยู่เอ่เต็มอยู่ด้วยสติปัญญาที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้น <c oughs> ด้วยจิต ที่เป็นอิสระจึงไม่รู้สึกเหน,นื่อยสะดุ้งวาดเซียววิตกกังวลระแวงไม่จำเป็นโรคประสาทให้อายละอายแมวคนมีกิตวุ่นผูกพันอยู่กับสิ่งต่างๆตลอดเวลาตั้งแต่ก่อนทำกำลังทำทำเสร็จแล้ว ก็มีจิตวุ่นเหี่วโดยสิ่งเหล่านั้นมันก็ต้องเป็นโรคประสาทให้ละอายแมวละอายสุนัขด้วยละอายสัตว์ทุกชนิดที่มันไม่เป็นโรคประสาทคนกินยาแก้ปวดหัวแมวไม่ต้องกินคนกินยาระงับประสาทแมวไม่ต้องกิน คนกินยาระง,งับปวดหัวระง,งับโรคประสาทเป็นตันๆทั้งโลกแล้วก็ยังปวดหัวแล้วก็ยังเป็นโรคประสาทแมวไม่ต้องกินยาปวดแก้ปวดหัวไม่ต้องกินยาระง,งับประสาทแมวก็ไม่เป็นโรคประสาทสักตัวหนึ่งแล้วก็คิดดูวน่าละอายหรือไม่น่าละอายถ้าเราจะคํานวณดูในโลกนี้กินยา แ่ปวดศีรษะกินยาระงบประสาทกันวันหนึ่งวันหนึ่งทั้งโลกนะสกี่ตันกี่สิบตันก็ยังมีคนเป็นโรคประสาทประเทศไทยนี่ว่าเป็นกันเป็นแสนแสนทั้งโลกจะเป็นกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านทั้งที่กินยาแมวไม่ต้องกินยาสักเม็ดหนึ่งมันก็ไม่ปวดหัวสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกันแหละนี่เพราะว่า สัตว์มันอยู่ด้วยจิตว่างไม่หมายมันยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกูไอ้คนเนี่ยมันยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกูไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านทุกประการนี่มันมันอยู่ในความยึดถือยึดถือในสิ่งใดก็เป็นาธาุของสิ่งนั้นนี่เป็นหลักธรรมะสูงสุดซึ่งควรจะรู้ไว้ว่าเราไป ยึดถือในสิ่งใดเราก็จะเป็นทาสของสิ่งนั้นเรายึดถือจนไปหลงรักมันเราก็เป็นทาสของสิ่งที่เรารักเราไปยึดถือจนโกรธมันเกลียดมันเราก็เป็นทาสของสิ่งที่เราเกลียดเราโกรธเพราะเราต้องไปเกลียดมันต้องไปโกรธมัน กลัดกลุ้มร่อนรนอยู่ด้วยความโกรธและความเกลียดแต่ถ้าเราไปยึดถือลหลงไหลมันสงสัยมัน,มนวิตกกังวลมันก็เป็นาธาตุของสิ่งน,นั้นในรูปนั้นจึเงเรียกว่าโลกโกรธหลงสามอย่างนี้เป็นผลของความยึดถือ ยึดถือในสิ่งใดแล้วก็ต้องเป็นาธาตุของสิ่งนั้นคือสิ่งนั้นมาย่ำยีหวัวใจเราได้บังคับใช้เราได้ให้ไปหาอะไรก็ได้ให้ไปฆ่าใครก็ได้ให้ไปกระโดดน้ำตายเองก็ได้นี่เรียกว่าไม่มองเห็นสิ่งนั้นๆตามที่เป็นจริงแล้วก็เข้าไปยึดถือเข้าไปยึดถือแล้วจิตมันก็ไม่ว่าง มีคนโง่เขลาที่เป็นครูบาอาจารย์ก็มีพูดว่าจิตว่างไม่ได้จิตต้องคิดนึกเสมอถูกแล้วแต่คิดนึกอย่างไม่ยึดถือนั่นแหละคือว่างคิดนึกอย่างไม่ยึดถืออะไรมาเป็นของกูมาเป็นตัวกูนะี่คือจิตว่างถูกแล้วจิตมันต้องคิดนึกต้องรับอารมณ์ต้องคิดนึกแต่อย่างโง่ไปยึดถือ มันก็เรียกว่าว่างจิตไม่ยึดถือในสิ่งใดจิตก็ว่างจากสิ่งนั้นเหมือนกับมือของเราเนี่ยถ้าไม่ไปจับ่วยสิ่งใดก็เป็นมือที่ว่างไม่ไปติดอยู่กับสิ่งใดเดี๋ยวมือมันว่างที่เรามีจิตที่มองเห็นสิ่งทั้งปวงมันเป็นอย่างไรตามที่เป็นจริงแล้วไม่ไปยึดถือคือไม่หมายมันเป็นตัวกูของกู แม้แต่ชีวิตร่างกายนี่ก็มีได้ใช้มันได้โดยไม่ต้องยึดถือเป็นตัวกูของกูการงานก็ทําได้ทั้งที่ไม่ต้องยึดถือเป็นตัวกูของกูเพราะมันทําด้วยสติปัญญาที่มีอยู่ในนามรูปที่ควบคุมอยู่ด้วยสติปัญญาอันถูกต้องไม่ใช่ความโง่จิตก็ควบคุมนามรูปนี่ให้ทําอะไรไปได้ตามหน้าที่โดยไม่ต้องเป็นทุก ถ้าจิตมันโง่จิตมันไม่ว่างมันจิตเต็มอยู่ในกิเลสเต็มอยู่ในอวิชชามันก็ให้ร่างกายนี้นามมารูปนี่ทำอะไรไปด้วยความโง่ก็มีความทุกข์นี่ไม่ว่างจากกิเลสไม่ว่างจากความทุกข์จิตนั่นไม่ว่างจากกิเลสจิตนั่นไม่ว่างจากความทุกข์เราเรียกว่าจิตไม่ว่าง ไม่ว่างก็คืออยู่กับกิเลสและอยู่กับความทุกข์ถ้าจิตว่างก็เป็นจิตที่อิสระเต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะเต็มอยู่ด้วยสติปัญญาประพฤติกระทำถูกต้องหมดทั้งทางกายทางวาจาและทางจิตเอง ในจิตว่างจึงนำชีวิตไปแต่ในทางที่สงบเย็นถ้าเรามีชีวิตโดยจิตว่างเราก็มีชีวิตที่เย็นคำว่าเย็นนี่เป็นความหมายของพระนิพพานคำว่านิพพานแปลว่าเย็น แต่เรามันโง่เราสอนกันมาผิดผิดให้นิพพานเป็นอะไรไปเสียก็ไม่รู้แลวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ต้องรออีกี่หมื่นชาติแสนชาติจึงจะได้นิพพานแปลว่าเย็นของร้อนร้อนเย็นมันก็เรียกว่านิพพานในบาลีมีอยู่ชัดเช่นชาตารูปังนิพพานไปยะทำแท่งทองนั่นให้นิพพานโยน้ำรดมัน ชาตรูปังเหมือนแท่งทองนิพาพาไปยะทําให้เย็นคำว่านิพาพาไปยะนั่นคือกิริยานิพพานทําให้เย็นพรอาน้ำไปรดแท่งทองที่ร้อนออกมาจากบ้าขอให้เชื้อความหมายถูกเจ้าวองนิพพานแปลว่าเย็นเย็นกายเย็นใจยเย็นอะไรที่ไม่มีความร้อนและเรียกว่านิพพานไปตามแบบของสิ่งนั้นนั้นวัตถุก็นิพพานได้ จิตใจก็น,นิพพานได้ร่างกายก็น,นิพพานได้คือมันเย็นกันแล้วกันถ้าจิตว่างไม่เป็นธาตุของอะไรไม่ผูกติดอยู่กับอะไรก็เป็นจิตเย็นชีวิตก็เย็นชีวิตที่อยู่ในจิตว่างมันเป็นชีวิตเย็นใครไม่ชอบก็ได้ถ้าใครชอบก็ควรจะสนใจทำให้มันเป็นชีวิต ที่เย็นคือเป็นชีวิตที่ประกอบอยู่ในจิตว่างจากกิเลสตัณหาว่างจากความทุกข์ว่างจากต้นตอของปัญหาก็คือว่างจากอวิชชาถ้ายังไม่รู้ก็หยุดไว้ก่อนก็แล้วกันว่าอย่าไปหลงยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของตนระวังว่าจะเพียงเท่านี้อวิชชาก็ไม่เกิดม่ะคุ้มครองได้ ด้ความยึดถือหลักเมื่อยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนของตนไม่ยึดถือสิ่งใดไ่้ก็คือว่างมือว่าเราไม่แบกไม่หาบไม่หามไม่ทูนอะไรไหวที่จิตจิตมันก็ว่างจิตว่างมันก็เย็นและสบายนึกถึงเมื่อเราจับถืออะไรไว้อย่างหนัก ก็นึกถึงเปรียบเทียบกันเมื่อไม่มีอะไรหนักมันก็ต่างกันอย่างตรงกันข้ามมีชีวิตดิจิตว่างก็คือชีวิตที่ปราศจากของหนักปฏิบัติอย่างไรจึงจะว่างก็ศึกษาให้รู้ในข้อที่ว่าไปจับอะไรเขาแล้วมันไม่ว่างไปจับอะไรเขาแล้วมันไม่ว่างมันไม่ว่าง ไม่น้ำกะมันกัดเอานะมันกัดเอาด้วยนะไปจับอะไรเขาเป็นตัวตนเป็นของตนแล้วมันกัดเอานะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ว่างเฉยๆไม่ใช่ว่ามันวุ่นเฉยๆมันกัดเอาด้วยเจ็บปวดยึดถืออะไรโดยความเป็นตัวตนเป็นของตนในรูปแบบของความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความล้มก็ดีมันกัดเอาทั้งนั้นแหละยึดถือชีวิตชีวิตมันก็กัดน่ะ ยึดถือเงินทองข้าวของมันก็กัดยึดถืออะไรมันสิ่งนั้นมันก็กัดยึดถือนิพพานก็ไม่มีนิพพานอ่ะเพราะนิพพานไม่ใช่สิ่งที่จะยึดถือได้ยึดถือว่านิพพานของกูมันเป็นเรื่องหลอกของคนนั่นเองเอาอะไรมาเป็นนิพพานแล้วก็ยึดถือเมื่อมียึดถือแล้วไม่ไม่มีอไม่มีดับทุกเมื่อยึดถือแล้วไม่มีว่างแล้วจะเป็นทุกข์แล้ว่าไปยึดถือสิ่งไรสิ่งนั้นมันจะกัดเอา อย่างน้อยก็ด้วยความที่มันไม่เป็นไปตามที่ผู้นั้นต้องการสิ่งต่างๆเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎเกณฑ์ของมันเองเรียกว่ามันมีความเป็นเช่นนั้นเองเราจะดึงมาสู่กิเลสของเราตามความต้องการขอเรามันไม่ได้พอไปยึดถือสิ่งใดข้าวสิ่งนั้นก็กัดเอาสมน้ำหน้าองคนโง่อยากไปยึดถือให้เป็นตัวกูให้เป็นของกู ทั้งที่มันเป็นของธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเรามีหน้าที่แต่เพียงจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยใถูกวิธีให้ได้รับประโยชน์เอามากินมาใช้มา,า,มาไ,ดได้ตามต้องการแต่ไม่ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องถูกกัดไม่ต้องถูกมันกัดเอาเพราะความยึดถือนี่คือการปฏิบัติวิธีปฏิบัติ โดยรู้อยู่แก่ใจตลอดเวลาว่าไม่มีสิ่งใดที่เข้าไปยึดถือแล้วจะไม่กัดเอาแม้ที่สุดแต่ระเบียบการประพฤติปฏิบัติถ้ายึดถือแล้วมันก็ยังกัดนะจะถือศีลจะให้ทานจะทำบุญอย่างไรก็ตามถ้ายึดถือแล้วมันก็จะต้องกัดเอาเมาบุญบุญมันก็กัดเอาตัวบุญจะหมดจะสิ้นมันก็กัดเอา บุญยังไม่ให้ผลมันก็กัดเอาเราจะต้องไม่หมายมั่นให้เป็นตัวกูของกูเป็นไปตามอำนาจของกูยกตัวอย่างว่าคนคนมันซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งมันก็มานอนคิดทุกวันทุกวันแต่แต่มันถูกเท่นั้นแหละมันก็จะเป็นบ้าแหละ มันยึดถือมากอย่างนี้ถ้าถูกก็จริงๆมันก็เป็นบ้าอย่ที่คนหนึ่งซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งก็เก็บไว้นั่นแหละพอถึงวันเขาออกก็ตรวจตรวจฉลากดูไม่ถูกก็เช่นนั่นเองแม้จะถูกก็เช่นนั่นเองไม่ดีใจจนเป็นบ้าคนสองคนนี้มันต่างกันมากคนหนึ่งมันยึดถือคนหนึ่งมันไม่ยึดถือ คนยึดถือก็คือคนแบกก้อนหินหนักๆอยู่ตลอดเวลาคนไม่ยึดถือก็คือคนสาบายอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีอะไรที่จะยึดถือโดยความเป็นตัวตนของตนได้แต่ว่าโลกทั้งหมดโลกที่เป็นรูปเป็นนามเป็นอะไรก็ตามอ่มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติยึดถือไม่ได้ มันว่างจากตัวตนมันว่างจากของตนให้มองเห็นขอน้อนี้ว่าสุญโยโลโกอัเตนวาอตตนิเยนวาโลกนี้ว่างจากตัวตนว่างจากของตนว่างจากอัตตาคือตัวตนว่างจากอัตตนิยาคือของที่เนื่องด้วยตน คอยดูทุกสิ่งที่มีอยู่ในบ้านเรือนของเราทุกสิ่งมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติไม่มาตามความประสงค์ของเราเราจัดเราทำให้ตรงกับความต้องการของเราได้แต่มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินะเราบังคับมันได้เพียงเท่านั้นเพียงที่เราเข้าเกี่ยวข้องกับมันชนิดที่มันจะไม่กลัดเอาแลใช้เป็นประโยชน์ได้ ต่ถ้าไปยึดถือเป็นตัวตนจะให้เป็นไปตามความต้องการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะต้องมีความทุกข์จะต้องทนทุกข์แม้แต่ชีวิตนี้แม้แต่ชีวิตนี้มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยธรรมชาติจิตใจรู้ความจริงของ้อนี้แล้วผสมโรงกับธรรมชาติให้มีความเป็นอยู่ที่ไม่ทนทุกข์ทรมานก็พอแล้วให้มันเป็นอยู่อย่างไม่ทนทุกข์ทรมานก็พอแล้ว มันคงเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินั่นเองเห็นสิ่งทั้งปวงโดยความเป็นไปตามเหตุตามปจาัจจัยตามกฎของธรรมชาติไม่อาจจะมาเป็นตัวกูไม่อาจจะมาเป็นของกู้จิตชนิดนี้ว่างจากความยึดถือสามารถควบคุมร่างกายนี้ให้เป็นไปหรือให้เป็นอยู่ในลักษณะที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ เนี่ยปฏิบัติให้มีชีวิตโดยจิตว่างคือทำอย่างนี้รู้อยู่ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราเข้าไปเกี่ยวข้อให้ถูกวิธีตามวิธีของความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติเราจะ ไม่มีความหมายมั่นสิ่งใดด้วยความโง่เขาของเราเองว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องมาเป็นอย่างนั้นต้องมาเป็นอย่างนี้มาเป็นตัวกูบ้างมาเป็นของกูบ้างเป็นชีวิตนี่บางทีก็จะเป็นตัวกูมันก็เป็นไปไม่ได้นะมันไปตามกฎของธรรมชาติเสมอบางทีก็ต้องการให้ชีวิตนี้มาเป็นของกูเป็นชีวิตของกูมันก็เป็นไปไม่ได้มันต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเสมอ นี่เราต้องร่วมมือกับธรรมชาติให้ถูกต้องข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติให้ถูกต้องแล้วประพฤติสมคล้อยกันไปกับอาการที่มันจะต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินี่เรียกว่าร่วมมือกับธรรมชาติอย่างถูกต้องก็มีลมหายใจอยู่ได้โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ พรก็มันมีความถูกต้องอยู่ในชีวิตนั้นอย่างที่เรียกว่ามีความถูกต้องแปดประการนะสมาทิฐิความรู้ความคิดความเห็นถูกต้องสมาสังกปปความปราปรถานาถูกต้องสมาวาจาพูดจาถูกต้องสมากตมันโตการงานถูกต้องสมมาอาจีโวดำารงชีวิตถูกต้อง สมาวายาโมภาพเพียนถูกต้องสมาสติมีสติถูกต้องสมาสมาธิมีความตั้งใจมั่นว่าอย่างถูกต้องมันถูกต้องหมดพระรู้ธรรมชาติว่ามันมีกฎเกณฑ์ของมันอย่างไรเหตุปัจจัยของมันอย่างไรเราอยู่กับมันอย่างถูกต้องก็ไม่มีความทุกข์นี่เรียกว่ามีชีวิตอยู่ด้วยความคิดนึกที่ถูกต้องไม่ไปโง่ หมายมั่นอะไรให้เป็นตัวกูของกูเรียกว่าปฏิบัติอย่างถูกต้องในการที่จะดำรงชีวิตในจิตว่างทีนี้มาดูกันต่อไปสักหน่อยว่ามันจะได้ประโยชน์อย่างไรมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่จะมีประโยชน์อย่างไรก็อพอจะเห็นได้เองแล้วว่าที่พูดมานั้นมันก็สแสดงอยู่ในตัวแล้วว่าเราจะสบาย ไม่ถูกอะไรกัดเอาไม่โง่ไปยึดถืออะไรเป็นตัวตนของตนแล้วมันกัดเอาเราจะอยู่อย่างไม่มีอะไรกัดเอาโดยร่างกายก็ดีโดยจิตใจก็ดีจะไม่มีไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเป็นความทุกข์เรียกว่าเราก็สบายเหมือนกับอยู่กับนิพพานน้อยนนิพพานชั่วคราวนิพพานตัวอย่าง เรื่อยไปจนกว่าจะถึงที่สุดนีมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่สรุปความว่าไม่เป็นทุกข์เลยไม่มีความทุกข์เลยสบายที่สุดสบายกว่าไปอยู่ในสวรรค์ซะอีกพวกเทวดาในสวรรค์เป็นพวกคนบ้ายึดถือสวรรค์ว่าเป็นตัวตนของตนยึดถือตามารมว่าเป็นตัวกูว่าเป็นของกูนี่ มันก็ไม่มีความสุขอะไรหรอกมันเต็มไปด้วยความยึดถืออยู่ที่นี่ในโลกนี้ดีกว่ามีศาสนามีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ศึกษาเข้าใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็อยู่มีชีวิตอยู่อย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่มีอะไรกัดเอาก็สาบายอยู่ที่นี่และสาบาย ข้อความที่หน้าหัวมีอยู่ในพระบาลีว่าเมื่อพวกเทวดามันจะตายจะจุดตินั้นถามกันว่าจะไปเกิดที่ไหนดี่คนนั้นก็ไม่รู้คนนี้ก็ไม่รู้ไปถามจอมเทวดาจอมเทวดาบอกว่าไปเกิดในมนุษย์โลกมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์มีการประพฤตธประจันและเทวดาตนนั้น <c oughs> หรือน่าจะเรียกว่าตัวนั้นดีว่ามันก็ตัดสินใจที่มาเกิดในมนุษย์โลก เพื่อพบประพุทธประตมประสงค์มีการประพติประมจันในโลกมนุษย์นี่มีการประพติประมจันประพติแล้วจะเป็นอิสระจะว่างจากการยึดถือแล้วก็จะไม่มีความทุกข์เลยน้อยเรามองเห็นว่าชีวิตจะไม่เป็นทุกข์นั่นมันต้องอยู่ด้วยความไม่ยึดถือ ถ้ามีความยึดถือแล้วจะเป็นทุกข์ทั้งนั้นจะไปอยู่ในเมืองสวรรค์กามาวาจรสวรรค์รูปาวาจรอยู่ในพรหมโลกชั้นสูงสุดยึดถือตัวกูยึดถือของกูแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้นข้อความในพระบาลีปรากฏชัดอยู่แล้วว่าในพรหมโลกนั่นแหละเป็นที่ยึดถือเก่งกว่าที่ไหนหมดเพราะว่ามันเป็นชีวิตที่เป็นสุขตามแบบของพรม ยิ่งเป็นสุขมากเท่าไรมันก็ยิ่งยึดถือมาก่านั้นมันจึงมีคํากล่าวว่าพวกพรหมกลัวตายมากที่สุดยิ่งกว่ามนุษย์เพราะมันยึดถือในความสุขตามแบบพรหมนั้นมากเกินไปเทียด้วยดีเท่าว่าถ้ายึดถือแล้วแม่ไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูงสุดก็ยังเป็นทุกข์และยิ่งเป็นทุกข์อยู่ที่นี่โดยไม่ต้องยึดถือดีกว่า ให้ว่างจากความยึดถือให้ปล่อยสิ่งทั้งพวงไว้ตามธรรมชาติไม่ต้องยึดถือมีวิมุติคือความปล่อยวางเพราะสติปัญญาเห็นว่ายึดถือไม่ได้ยึดถือแล้วมันกัดเอาเราก็จะอยู่เป็นสุขดีกว่านั้นก็คือว่ามนุษย์ทุกคนจะพล่อยอยู่กันเป็นสุขถ้าไม่ยึดถือด้วยกิเลสแล้วจะไม่มีการเบียดเบียน เราจะมีความรักผู้อื่นได้อยู่กันโดยมีหลักการว่าทุกคนเป็นสุขไม่ใช่เป็นสุขคนเดียวมีหลักการว่าสังคมมนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิตร,รวมทั้งสัตว์เดรัจฉานด้วยจะต้องอยู่กันเป็นสุขเป็นสุขเพราะไม่มีใครรุกล้ำสิทธิอะไรกัน ถ้าต่างคนต่างไม่หมายมั่นไม่ยึดถืออะไรเอามาเป็นตัวกูของกูมันไม่มีตัวกูของกูแล้วมันก็มีความรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติอัตโนมัตินะฟังให้ดีนะว่าอัตโนมัตินะถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวไม่มีตัวกูของกูที่จะยึดถือเห็นแก่ตัวแล้วจิตนั่นจะรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ลัทธินี้คือลัทธิที่จะครองโลกให้อยู่กันเป็นผาสุขได้ธรรมาเรียกชื่อลัทธินี้ว่าทร,รม,มิตะสังคมนิยมแก้ปัญหาทั้งหมดในโลกได้เป็นลัทธิการเมืองสูงสุดยิ่งกว่าลัทธิใดๆใ,ในโลกนี้ทร,รม,มิตะแปลว่าประกอบด้วยธทรรมสังคมนิยมคือถือประโยชน์ของ คนทั้งหมดเป็นใหญ่สังคมนิยมคือถือประโยชน์ของคนทั้งหมดเป็นใหญ่ถ้าธรรมมิตระประกอบอยู่ด้วยธรรมคำว่าธรรมในที่นี้ก็คือไม่เห็นแก่ตัวไม่ยึดมั่นอะไรเป็นตัวกูของกูมันก็รักผู้อื่นโดยอัตโนมัติก็อยู่กันอย่างเป็นสุขเป็นศาสนาของภศษีอารยเมตไตรโดยแท้จริงไม่มีใครเห็นแก่ตัว มีแต่การรับผู้อื่นเต็มขนาดและโดยอัตโนมัติหมดปัญหาสมกับที่เรียกว่าสีอาเรยเมตรัรคือมิตรภาพอันสูงสุดประเสริฐไม่มีมิตรภาพใดจะยิ่งไปกว่านี้เมตรตรแปลว่ามิตรภาพมีมิตรภาพเนื่องอยู่ด้วยมิตรภาพประกอบอยู่ด้วยมิตรภาพนี่เรียกว่าเมตรตรศีสังหาราศี อริยะก็ประเสริฐสีอริยเมตไตรประกอบยุใิมิตรภาพอันประเสริฐอันสูงสุดเราจะสร้างโลกประศีอริยเมตไตรได้ที่นี่ต่เดี๋ยวนี้ด้วยความมีจิตว่างไม่ยึดถืออะไรโดยความเป็นตัวกูของกูทุกคนเป็นสิ่งเดียวกันเป็นอันเดียวกันชีวิตทั้งหมดเป็นอันเดียวกันเพราะไม่มีใครแบ่งแยกมาเป็นตัวกูของกู ขอให้พิจา,ารณาดูการมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่มีประโยชน์ตนเองถึงท,ที่สุดมีประโยชน์สาคนทั้งโลกทั้งจักรวาลสูงสุดน่าจะเอาอะไรจินรกันอีกล่าวถ้าต้องการมากกว่านี้มันก็จะเป็นบ้าแล้วก็มั้งถ้าต้องการมากกว่านี้มันก็จะเป็นบ้าไปแล้วตัวเองก็เป็นสุข เพื่อนมนุษย์เพื่อนมีชีวิตจัดมีชีวิตทั้งหลายก็เป็นสุขมันก็ควรจะพอใจนิสมาเห็นว่าการมีชีวิตอยู่ในกิจว่างนี่พอแล้วต้องการมากกว่านั้นก็บ้าถ้าไม่รู้จักเสียเลยก็โง่ขอภายพูดตรงๆเพื่อประหยัดเวลาไม่ต้องการก็โง่ต้องการมากกว่านั้นก็บ้าพอกันที ขอ้ผู้มีจิตว่างอยู่ด้วยความสุขสวัสดีไม่มีความทุกข์เลยตลอดทุกทิพาราตีการเทิน